ได้แล้วหัวเดียวบักเอกเลยวะในตู้ถือถือที่ ใส่บักเอกเลยทุกคนหยาบทุกคนเดือดหลอง
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนทีเบสวันนี้บังเอียดมากับ เอฟ ซี เห็นพวกนี้บอกว่าตัวใช่ไหนนะไทโลเท่าไหนเท่าไหนเท่าแขนทำไม บักเอกเออ บักเอกมาดูกันดีว่า
บอเลยนะบอเลย
บอยนะ
บ่ตุ้ง
บอก
บ่ตุ้ง
บอกก็ทุ่งถูกจับลาวเหรอเขาให้ตีไหม
ไม่ ไปตี
แน่นะ
จะกองเสียเลย
อ๋อเสียค่าบอ
ไม่ไม่เสียที่ไหน
อ๋อชิบหายเลยทุกคนโอเคเรามาตีกันเลยว่าบักเอกไหมทุกคนถ้าเราได้ไซโลเดี๋ยวเราพาไปให้ใครดี
ไม่รู้
หรือว่าปล่อย
ได้บิน
โอเคใครกินบ้าง มันกินทั้งเพเลยนี่โอเคไปดูกันว่าจะได้ไหมทุกคนไปวันนี้มันเห็นใช้โรค มันจะเอาโรคมา
จิมนู เอ็ก เอ็ก ดี ซี
ไม่ใช่
เอ็ก
มึงเห็นใช้โรคชิมโนเอ็กเอ็กนี่สิไม่ใช่โรคทศกัณฐ์คันยักษ์ทอง
สู้กัน
กับเหยื่อแจ็คแป๊บเหียก ไม่กินสักทีดี
เจ็คแมคโคร
แจ็คเออแจ็คเหี่ยไม่กินทีแจ็คเออควันเหลืองเองเอาถืออย่าไป
ได้เปรียบด้วยนะนะ
อืม เปิดก่อนได้ปูแน่
ได้ปลดลงนะ
เปิดก่อนได้ตูด
เอาทุกคนไปเราไปลุ้นกันดูว่ามีบักเอกไหม เห็นพวกนี้ว่าบักเอกบักเอก
ไปเงี้ยกี่ตัวนะ
เนี่ยตัวเดียวพวกนี้ไม่มีเหยื่อไม่มีเชือกเฮ้เฮ้เฮ้เสร็จเราจะ เห็นพวกนี้ว่ายังโคงยังโคง เลยดิ บิสมิลลาห์บ๊อบ ลงทุกคนเราตีไปถึงนู้นเลยทุกคน เลยดิ อ่าพบแล้วเหรออ๋อตามมาแล้วจ้าอุ้ยกัดแล้วจ้า ได้แล้วหัวเดียวบักเอกเลยวะในตู้ถือถือที่
เฮ้ย
ใส่บักเอกเลยทุกคนหยาบทุกคนเดือดหลอง ใส่บักเอกทุกคน
แจ็คแมคโคร
แจ็คควันเหลือง
ปลดเป็นไหมปลดเป็นไหม อย่าปลดแหละเดี๋ยวมันเงี้ยปลดเอง
เสีย
ปล่อยก่อนตัวนี้กดแบบ ตัวนี้กัดแบบ ว้ายกัดเล็กแรงทุกคนตัวนี้
อือป่าบอจอนใจได้ไหม
ฮะ
จอนใจ
กินแล้วเนี่ยได้ปลาแล้ว
ไอ้มันงูเลย
ปล่อยเลยลูกพี่ตัวนั้น มันมันใหญ่เกิน
พี่เราเองเลย
เอาใหม่ดิ
แจ็คก็มี
เอาอะไรตรงนู้นเลย
นั่นแหละ ป่าให้ดิบอ มาไปอยู่กับจอนใจ
ชวนใจ
ไม่เอาไม่เอา
ยังเลยแต่ว่ามันกัด
อ่า
มันนอนอยู่บนสาลายเล็กเดียวทุกคนมันตามมากัดบังเอียดกัดถึงกระตุ้มเลยทุกคน
ปล่อยละเห็นด้วย
เออปล่อยลงไปทุกคน
นี่เสร็จเลย
ปล่อยมาได้แล้วมาละปล่อยมาได้แล้วมาละ
มัน ถ้าอะไรมาตามมาเราตัวเรา
ตามปลาตัวเดินมันดีดิ
ปล่อยไปแล้วนะบอกว่าน้อง
เดี๋ยวจะดูงับเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเสียเลย
ไปเลยจะดูว่าไปตรงไหนว่าจะดู
เนี่ยจะดูเลย
รอบนู้นเลยเนาะไปขี่รถไปว่าไปอันนั้นไป
เจ๊ไม่ได้ยังเดิน
อ๋อเดินเหรอ เดินไปทางนี้เหรอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปได้
ทางนี้ไปได้กันเนอะเดินเบื่อไง
ตันอะไรตัน
เอาเลยมันบ้ามันเหยียดเข้าป่าเลยเหรอ
ตัน
ไหนไหนมึงเห็นอะไรตรงนี้ก่อนเปล่า
ตั้งลงหนา
มึงเห็นอะไรตรงนี้ก่อนเพราะว่านอนอยู่สักตัว บักเอกไหมตรงนี้ มันร้อนเองแต่ว่าตรงนี้ ระวังหลังระวังหลังมึงจะหางไงนั่น ไหนมันจับตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวมันตุ๊บเองไหน เห็นเห็นมันจ่าว่าปลาปลาช่อนลอยอยู่นี่ไปตามมันเลยก่อนทุกคน ไหนไหนไหนไปเลยดิ ไปเลยทุกคนเห็นมันจ่าว่าปลาช่อนลอยอยู่ ฮะ อ๋อมันจ่าอย่าโหอย่าช่วยเช้า ไหน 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 เนี่ยเนี่ย อันนั้นปลานิลเหรอปลาจะได้ในคอกอยู่ไหนอะ ในคอก ขอบเยอะอ๋อยแล้ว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 เล็กเล็กใหญ่ใหญ่ใหญ่ตีไป
นี่ นี่ปลาชอน นั่นดิ
นั่นมันอยู่ใต้นั้นตัวใหญ่กว่าตัวนั้นนิดนิดนึงเล็กตัวเล็ก อืมเกือบไป อืม อืมอ่ะ เห็นตัวแล้วทุกคนเออเจ๊งเอง ไม่ได้ทีเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว มันติดต้นในนู้นเดียวต้นแฮบยู เมีย ขออนุญาตแก้ฟูแป๊บนึงก่อน โน่โน่โน่ปลาช่อนลอยอยู่ปลาช่อนลอยอยู่ไม่ใช่เท้า อย่าหูอย่าช่วยเท้าทุกคนเปรียบตัว ตัวนี้ใช้สิบแปดโลเข้าป่าแล้วไปแล้ว น่าจะเก็บปิ้งแล้ว เออมันไม่ดุเลยอ่ะ โน่โน่โน่มันกีตามมันกีตามนี่ตาเรียบร้อยโดนแล้วเหมือนกันเนาะ
เจ๊มายืนดิ
ไม่เอาเลยทุกคน ฮัลโหลขี้ควันแจ็คเออแจ็ค ขี้ควันหนัด ลาววินเลยลาว โอ้วินวิน ไหนเลยที่ตัวไหนหยับนอนอยู่มั้ง ทุกคนพร้อมแล้ว โอ้ดูเงียบจนไม่ดูเลย ตูม กัดแบบโหดๆรักตัว ตูม ตูม น้ำใส่กิ้งเลยเหมือนกันเนาะ หน้าว่ายลงมานี่ หน้านอนอยู่ใต้ขอกเลย ไม้มันขอกแตกแล้ววันนั้นแก มันเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะ ขอกมันแตกแล้วไปเวียนทางนู้นแล้วว่าว่าไม่เห็นว่าไป ให้มันจะตีไปแล้วตัวนั้น เจ๊กแป๊บเหือกอ่ะ เอฟซีไปเอาเมนูมาดิ เคยกับเติมทิพย์ อืม เผื่อกินลูกขามิดไป ในบ่อไหนลูกพี่บ่อไหนบ่อนี้อ่ะ จะดูเลยใช่ไหม เอฟ ซี บอกว่าจะดูมาอะไรดิ ปลากัดแล้วไม่ใช่รู้เรื่องนิดเดียวมึงเห็น ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็น่ามีนะ
หนักนู้
จริงเหรอ
ไม่หรอกเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกู้อ่ะของเห็นไม่มีคำว่าขาด ให้มันกัดมาเชื่อมเงียด
ลองตีไปมูแล้วนุ
ฮะตรงไหน
กระโดด
โอเคเหรอ
โอ้ยขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยแจ๊กเลย
อืมเรียบร้อย ออกลงมาแจ็คดี ตูมตูม
แจ๊กไม่ถูก
ไม่พื้อของเงียตึงอยู่แล้วเดี๋ยวของเงียอะไรก่อน ยังไงเราได้วะยังจริงไหมวะ ตอนนี้ไม่น่ามีเงี้ยวะลองเลยก่อนดีกว่า อะไรมึงจ่า มึงจ่าคว้าลูกของอะไรนะ เราก็เดินไปเลยฟังดูวะเนาะไป ตรงนี้มันตีไม่ค่อยถึงไปเดินไปเลยฟังดู
วิ่งอ่ะวิ่ง
เออเพื่อเราก็ได้เลยจะดูเดี๋ยวทุกคน ยับทุกคนยับยับไปต่อทุกคน
ฮะบัวนี้
ไปยังไงเรา
เออบัวอะไรเดียว
ตรงนี้เรา อ่านัว
เป็ดปากกันยังบอกกี่เป็ดบอกกี่เป็ดนะ
ตรงนู้นน้ำมีปลาเพราะว่าตรงนั้นมันรก ทะเลเลย ช็อตนี้ทะเลเลยว่าพังเปลี่ยนแน่นอน โอเคมาทุกคนมาลุ้นกัน ว่าผางตึงไหม ไม่มีคอกเลยแถวนี้ มึงเห็นว่าหน้ามีตรงนี้ อืม ได้กลางวังเลยมึงจ่า มันอยู่ที่ป่าหญ้านั้นเลยแล้วก็มันกัด มันนอนอยู่ที่ป่าหญ้าเลยเดียว ทะเลนั้นเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วตัวหนึ่ง ทะเลนะ กัดเลยตัวนี้ อันนั้นนะอันนั้นตามมาแล้ว ศูนย์ โทรศัพท์ร้อนนี่เลยมึงเห็นไหม เดี๋ยวตรงนี้ได้นี่ ปั๊บ สวย ตูม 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 พังเปีย พังเปีย เรียบร้อย พังเปียดำปืด ดู ตีกลางวังเริ่มจ้ะ ตูม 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 ตูมตูม ตูม อะไรกัน ไหน ปลานินเพ ร้อนหนักทุกคนเออ ตูม ไม่ตูมไม่ได้ทุกคนเออร้อนหนัก โอ้รอปลานินทุกคนเออ เดี๋ยวทุกคน โทรศัพท์จะค้างแล้วบังเหียด เออโดนแน่เนาะ เรียบร้อยหมดบ่อแน่ทุกคนเออ ตรงนี้น้ำเลย ตรงนี้น้ำเลยเป็นขุงเลยปลา เดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคนเรียกเร็วเรียกหลังเรียกหลัง
เนี่ยระวังติดนะตรงนั้น
ไม่ติดนะ ให้ปลากัดมาละ
นี่เราไม่ติดเลย ถ้าเราไม่ติด
เออของเงี้ยสด ของเงี้ยสดอยู่แล้ว ใช่ขี้วันช่วยชีวิตเฮ้อ
เจ็บมันปูเดี๋ยวก่อน คนเลยฟุ้งกว่าตอนนั้นเอาเรือตัวเยอะๆไป
ไหนอ่ะ
ลงดำลงไปเลย
เดี๋ยวมา
ตูม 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 พังเปีย
นี่กับอันนี้ได้ไหม
มันไม่
นี่นี่นี่
อะมันไม่มันไม่กินปะนิน เนี่ยนี่ได้เหล่ากินปะนินเหล่า
กินกิน
เจ๊กแป๊บผู้คณะป้าชวนยังไม่กินปะนินกินนะ
ถ้ามันกินดินไง
กินดินเลย
อยู่ดินเยอะนะนะนะเป็นฟุ้งเลย
ปลาได้ไม่รู้เนาะ
อันนี้ปลามีรังกระลัง รังกระลังปลา ปลาอยู่บ้านนู่น
อย่าด่าดิ
ออกมาลูกออกมา พังเปีย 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 พังเปียเออออกมาตูมตูม
ควันตัว
ตูมพังชึ่งพังชึ่งพังเปียดำปืดเจ๊งเป้งอ้าวไม่กินนะอันนึงเจ้า
เนี่ยเป็นกินเลยเนี่ยเป็นเนี่ยเป็น
อืมเนี่ยเป้งก็ไม่กินกินเลย ฮะเด้ย ตูมมาสักทีเนาะ ไซส์สิบแปดโลที่มึงก็หวาน อืมมันโดนเองนะเนาะ
มันจะอยู่ที่ลม
เกี่ยวกับไม่เรา บนนี้ลองอันเงี้ย มาว่าคำลาทุกคนเนอะ ไม่มี ไม่มีปลากินเลย ไปย้ายไม้มีเลยไหมย้ายไม้มีเลยไหม ได้ตัวเหยอะมาตัวหนึ่งทุกคนจริงเอง